แล้วก็
ที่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 ด็อกเตอร์หนูหนูช่วยได้ตรงนี้คือบอกว่าจะบอกให้นะว่าทักษิณคือใคร
อืม
ทักษิณคือหนึ่งของมวลชนคนรักประชาธิปไตย นะมึงจะอะไรกันนักหนาเนอะ เขากับกูเท่าเทียมกันนะตอนนี้
อืมอืม
ทักษิณแต่ทักษิณคือใครจะเล่าให้ฟัง
อืม อืม
ทักษิณกับวันเพ็ญเท่าเทียมกันคือหนึ่งมวลชนคนที่รักประชาธิปไตยอยากให้มีการเลือกตั้งนู่นนี่นั่นนะ แต่ความฝันของทักษิณน่ะมันเป็นไปได้ยากถ้าเรายังไม่เปลี่ยนระบอบ
อืม อืม
ก็จะแอบตีเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าทักษิณเราจะตีว่าทักษิณต้องการแค่แค่
อืม
เลือกตั้ง
เออเออ
เราไม่ตีทักษิณก็จะเปลี่ยนระบอบแต่เปลี่ยนระบอบนี่มึงถามกูมึงถามกูนะป้าบอกมึงถามกู
อืม
นะ
เออ
กูกูก็ไปรอบโลกมาแล้วกูจนจริงนะ นะ ก็ก็คือเดี๋ยวจะมีวิธีต้องคุยกันไม่ได้เชียร์หรอกนะแล้วก็พยายามกันออกตลอดที่ด็อกเตอร์
อืม
พยายามกันให้ทักษิณออกเพราะว่า วันนั้นน่ะสัมภาษณ์กับคุณจอมมาตกม้าตายนั่นแหละ ถามประเด็นว่าเออคุณมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับตระกูลจีนโกหกเลยแล้วตอนนี้มันพอโกหกปุ๊บมันไม่สละสลวยแล้วอ่ะเราออกสื่อไม่ได้เลย
อืมอืม ใช่แต่ความจริงของเราเนี่ยมันทั้งหมดเนี่ยเราต้องพูดความจริงนะนะตรงไหนที่พูดแล้วไม่เป็นประโยชน์เราไม่พูด
แต่ใช่ หนูโกหกไปว่าหนูไม่รู้จักท่านทักษิณเนี่ย มันดูตลกนะ
อืม
แต่เราคือคือไม่ได้ต้องเตรียมบ้างบางครั้ง
ใช่ใช่ใช่
ว่าจะให้ตอบแบบจะถามอะไรบ้างไม่จะถามมันเราก็ไปไม่เป็นอ่ะ
เออ
ต้องบอกว่าเออถ้าถามก็จะถามเรื่องท่านทักษิณเลยนะแต่เกี่ยวกับเกี่ยวข้องกับคุณชินก็จะบอกว่ารู้จักในในฐานะที่เป็นบุคคลสาธารณะนะ แต่จริงๆส่วนตัวก็ไม่ได้รู้จักกันนะไปถามท่านทักษิณรู้จักคนเพียงไหมไม่รู้จักหรอก บ้านอยู่ห่างกันห้าหลังยังไม่เคยไปหาเขาเลยเนี่ย นอกจากไปขอความช่วยเหลือให้เออช่วยทางโน้นหน่อยทาง อาจารย์สุรชัยเป็น